จวด
เวียนหาเปิดได้ลูก
บริน้ำเลี้ยว
สามเปิดก็มีมาแล้วห้าเปิดคงจะทำได้
ไปได้หาเปิด <laughs> ไปได้หาเปิด นี่
เอาสองสามสี่
ถูกต้องจะบ่มักซี่แล้วบ่นี่คือกายถิ่มมัน
บ่บ่มักแล้ว อยู่ต่ำสามสี่สอง
หกบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หาไปหนึ่งดิ
หกใบบ่
เออให้แน่
ข่อยนับได้ห้าไหม
เออ
เอาข่อยตื้มให้ก็ได้เอา
อืม
หกใบหกกับหกสี่เอียวสี่เอียวกับหาสี่มาสี่เอียวกับหาสี่อ่ะเปิด
มาดู
เรียบร้อยสามสอง
สองสาม
ใส่ละ
ตาไม่อย่างอันนี้เธอทำไมเป็นแบบนี้
หาบ่มาวะ
อืม
มักหาสามสอง
หืม
อันนี้กี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เศร้าไปเศร้าไป
โอ้มันอยู่พี่
เนี่ย
สิบเอ็ดใบ
สองหมื่น
โอ้โอ้อยู่คุณละ
สามหมื่นสามหมื่นสามของเธอเหรอ
สิบเอ็ดใบคือที่สามหมื่นสาม
เอา
สองต่ำไหม
เกินไปแล้วเอาขึ้นมา
ขึ้นไปหมื่นหนึ่ง
หมื่นเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
หมื่นเดียว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะ
อ่า
ขึ้นไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ลงเท่าไหร่ สองหมื่นบ่เจ๊ สองหมื่น
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
เอา
นี่มันยังล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สรุปแล้วขี่กระเดือคาคอได้บ่เนี่ย
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
หายใจก่อนก็ได้
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
เออหายใจซะก่อนบ่ข่อยบ่ฟ้าวดอก
ยังไงก็ได้แน่ๆแล้วล่ะ
สามปะ
อืม
หมายี่หกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
อืม
ผู้ปวดขี่จนซับปวด
เจ้ากดเอาเงินได้
เพิ่นบ่เอาสี่อยู่แล้ว
อืม
ก็เอาสามอยู่บัดนี้
อืม
อืม
เรียบร้อย
อยากร้อย
อืม
นี่เป็นหนีบแห้งเนาะยังเป็นมือหนัก
ตอนแรกมันโดนเก็บเขาตะกะสิส่งกับบริษัทคืน
เค็ม
เก็บใหม่
หกสาม
ตอนนั้นออกหกหกสองหกหกสองหกสาม
หกห้าสอง
เอามาใส่ต่ำสามคือเขา
ขอโทษ
หกหาสองหน่อยเนาะ
จ้า
การมาหกสามสองขอสวยด้วยหกศูนย์เอาหกมาติ่งสอง
เออ
อายุคือเขามาเปิดได้ป่ะนี่
เปิด
ก็แปรเบิดแล้วล่ะ
ย่านออกหกสามสองนะ
ออกหานี่ล่ะ
เรียบร้อยสามสองเต็มเครื่องไฟละครั้งนี้
นี่
หกผมมา
ไม่ต้องไปใส่ใช่ไหม
เรียบร้อยดี
ออกไม่มาหาเข้าไป
วันทูพอ
ไปเรานอน
นอน ให้เขาเคลียร์กัน
ปลุกด้วยนะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ให้เขาเคลียร์กันเด้อ
ปลุกด้วยนะคะ
สามหกสิบแปดเจ็ดหมื่นแปดโอ้สี่หมื่นแปด
เท่าไหร่นะ
สิบหกใบ
จะลงสิบหกใบปะ
แม่นจ้ะสิบหกไป
สี่หมื่นแปด
หกห้าสองสิบหกใบ
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปด
โอ้ยหกหมื่นแปดข่อยเต็งสองหมื่นว่าแม่นบ่
อืมหกหมื่นแปด
หกหมื่นแปด
เจ็ดหมื่นแปดแปดหมื่นแปดเก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นแปด สิบหมื่นแปด
หนึ่งแสน
สิบหมื่นแปด
เออแสนแปดพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าแสนหนึ่งหมื่น
แปดพัน
แสนสองหมื่นแปดพัน
โอเค
เอา
รู้เรื่อง
เอาไปนับกันไปเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
แสนสอง
สู้เขาเจ๊สู้เขาฮึบฮึบ
สู้สู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แสนหนึ่งหมื่นแปดพันบ่ แม่นบ่
แม่น
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเจ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
อื ม
หน่อย
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สามห้าสามหก้
จะเป็นหาวโอ ยเดี๋ยวเงินจะเป็นหาว
เจ็ด สี่เจ็ดสี่สองสามสี่สี่สี่ห้าหก
โอ้ย
เอากระหาง่วงนอนแล้วเนาะ
เงินเงินหลายโอ
สิบ้
ย
ได้
หู
นับไปยังกับเครื่อง
เงินแล้วง่วงอยาก
หูแว่วแล้ว
คิดเลข
นอน
บ่เนี่ยเจ้าจ่ายมาเท่าไหร่แล้วเจ๊
หนึ่งแสนบาท
เอามาอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน
เอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นดิ
เอออีกหมื่นหนึ่งเพราะว่าแปดพันจ่ายมาละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาได้เงินแล้วเขาอยากกลับไปนอนตัวบาทเนี่ย
หายได้เงินแล้วคิดหอดเมียบ
เออ่
แลกแบงค์ยี่
แลกแบงค์ยี่แลกแบงค์
ไม่มีค่ะ
เย้
ยี่แล้ว
บ่มีบ่แบงค์ร้อยมีบ่
สี่เครื่องเลยรถ
เรียบร้อยก็เก็บหมดอ่ะเสียหลายแสนเนี่ยไม่ได้แบงค์ร้อยแล้ว
ง่วงนอนหูสิอื้อตอนนี้
เสียแบงค์ร้อยแล้วไม่แดกนะ
สามสอง
สี่
มึงไปใส่ดิ
เอ
กิ่งโคลกโคลกโคลกบอก
ย โดนแล้วไว้ต่ำสองเต็งสองเต็งสาม
ไปติงซี่ไป
ลูกเขาว่ะ
เขียนลอยอะไรเจ๊เจ๊
เรียนเลยไปเลยลูกเขา
เอลเอลหิวขอระบาดเนี่ยถ้ากินโตลุม
อืมข่อยเต็งสี่ได้ตานี่
เอาไปเลย
เอาอยู่วะเนี่ย
ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เอาไปเลย อยากได้อะไรก็เอา
อ่ะที่เกี่ยวกับซีบ่เอาเด้อเดี๋ยวเอาไปให้เลยวันโซนผุนหกห้าหกสูงห้าสองเต็งห้าเอามายิงแดงกักสี่ต่ำยิงแดงกักสี่ต่ำโอเคป่ะโอ้สี่บ่มีกักสี่ต่ำมาเต็งห้ามาคอยได้กิน
เปิด
วันทูคอ
อ้ายเกือบ
มันจะพออีกแล้ว
เกือบบ่ได้ทุนคืน
ตัวเก้า
ให้เจเพิ่นได้นำเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามหกใบครึ่ง
หกใบครึ่ง
สิบสามบ่
อืม
กะก็
หกตัวหนึ่งหกตัวหนึ่งเจ็ด
หกพัน หกพันเอาเอาเอาเต็มที่หกพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
อีกหกหนึ่งเลย
อันนี้อยู่นะ
อ๋อ
นี่นี่
เรียบร้อย
ยิ่งแดงเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอายังดียังได้กำไรขึ้นอยู่
หกสองสามหก ฟังนี้
บอด
มิด
บอด
บอดอีกแล้ว
แนมดีๆเด้อเพิ่นมักตั้งบอร์ด
ทำกันก็ไปลำหน้ามาเพราะความเมื่อยเนาะนั่งหาเงินแนวนี้ก็ได้ เมื่อยอยู่บ่ไผก็ได้บ่เดิกไปบ่เดิกไปนอนโอ้
โอ้เมื่อยแต่ว่าง่วงนอน
เมื่อยละ
อ๋อ
อันเป็นงานโรงงานนั่งเบิดมื้อก็บ่ได้เมื่อยเหงานอนออกแม่มันเลยนั่งเหงานอนงกๆ
เกี่ยวกับหกนี่เอาเด้อนี่เอามากันนะหกสองกับหกสี่
สองใบ
ไหนหกใบ
เป็นแปดใบ
เปิด
เปิดติเจ้าอีกเดือตัวใดเปิดเอา
อยากได้สามสี่ห้าบ่แล้วสเต็ปกลาง
หกสี่สองแล้ว
หก
ห้าหก
โอ้ซาโอ
สองสี่นั่นแน่
้ยสวยแล
ได้หกสองสองใบเก่าละ
้ว โดนหกสอง
สองใบหนึ่งดอกพาดหกหาสองขอตัวได้ไหม
ห้าสองกับเต็งห้า
ครั้งที่แล้วไงเล่นหกห้าสอง
อืม
อ่าลงสเต็ปกลางเนี่ยโดนหกสองสองใบป่ะ
เออ
โอเค รู้เรื่อง
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปต่อทุน
โอ้ยเฮีย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทุนหมื่นสี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อย
สองเอาสอง
ขาดทุนสองพัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
จิบกระจอมกระจำนะฮะเนาะถือว่าจะถึงแต่ตกอะ
สเตตกลางไปใช้คือบ่มาให้ข่อยในสเตตกลางตอนนี้สเตตล่างละสเตตล่างไปซ้ายสามกับเอียวไปลงหกนี่เอาไปเลย ลบสามเอียวให้เบิ่งหน่อยนี่ตาเนี่ยทีนี้ไปใส่ รอบนอกนะ อยู่ต่ำสองกับต่ำเอี่ยว
ดอกหนอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอเค
อืมอยู่ต่ำสองกับต่ำเอี่ยวอย่างละครึ่ง เปิด
เปิดห้าห้าสองถ้ามึงไม่ออกแล้วตายแน่นอน
เรียบร้อยฮะ
ห้าสามสอง
กูบอกว่าห้าห้าสองออกห้าสามสอง
เสียหาเสียหาสามเท่าไหร่
เสียห้าสาม หกไป
หกใบเอา
จะว่าตั้มยังก่อน
ตำสองกับตำเอียวอย่างละครึ่ง
ต่ำสองต่ำเอี่ยว
หืมตัวกินนะ
กินก่อน
ตำเอียวสามเอียว
เดียวกินตามเดียวกิน
เพราะว่าข่อยลงสามเอี่ยวไปแล้วนะ ลงต่ำสามไปแล้ว
จักใบแล้วนี่
สิบใบ
ตามสองกับตามเดียว
อืมเท่าไหร่เจ๊ว่าได้ยินนำ
สิบแปดครึ่ง
สิบเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่ดิ
แน่
นั่งเดียว
สามสิบเก้า
นักเอียว
อืม
อ๋อนักเอียว โอเครู้เรื่องนะ
นั่งเดียว
อะไรอันเนี้ยจ่ายอีก
ตามมาอีกหมื่นเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสามสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอเค
สิบใบ
รู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสสามสี่ห้า
สิบใบ อ่ะสามหมื่นหกไป
เรียบร้อย
ห้าสาม
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจริง
เอาวะนี่
เอาไปแล้วฉันขัดขยาวไปแล้วฉันต้องเอา มันจะไม่เสียเวลากิน
ได้นะเนี่ยสองใบเอง
ขยาวเองยังไม่จากสามมันสองอย่าง
สองใบเหรออืม
อืม
ใส่ไปอีกสองใบ
นาเคยทำไม่ทำใช่ไหม
เจ๊ฟังที่เกี่ยวกับหกไม่เอาหกสี่หกสามหกห้าไม่เอา อยู่เหมือนเดิม
อืม
นอกนั้นเอาหมดรถยาวหกสี่สามรถยาวหกสี่สามนะ เนี่ยกักหาซีเนาะกักหาซีกับเต็งซีเนาะกักหกได้วะกักหกสามเลยกักหกสามนอกนั้นต้นยาวหกสี่
ต้นหกสี่สามเหลือหกสี่สาม
เออหนึ่งสองสามสี่นี่แหละ
หกหาเอาตัวตัวยังเกาะ
ตัวยาวหกสี่สามเดือหกสี่สามไปอยู่หกสูง
หกสี่สาม
อืม
อืม
ถูกป่ะ
หกมั้ง
ห้า
โอ้ยนิดเดียว ตัวยาวหกสี่สามนิดเดียว
เฮ้ย
อืมเห็นสี่กับสามแล้วรุ่นหกตัวเดียวเลย
อันนี้อะไรอันนี้ก็เอาติ
เอาวัดหาซี่พร้อม
เอา นี่ยกเว้นตัวเนี่ย
เออยกเว้นช่วงนี้
ตัวเมื่อกิน
กินค่อยเสียตัวใดนั่นนี่
หกสาม เสียแต่กักหาซี่หอยแล้วนั่น
หาซี่ว่าเป็นหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กับเต็งซี่
เออว่าเป็นหยังอยู่นี่
เจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้า
เอ้ยข่อยรุ่นหกตัวเดียวสี่กับสามเลย <laughs> ฮ่าเพิ่นว่าทั้งคุณเพิ่นก็รุ่น
เกือบแมน
สี่กับสามแล้วเนาะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะสี่หมื่นอันนี้สามหมื่น
หกสี่สาม
สามหมื่นสองมาหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยว ตัวนี้ ติงติงซี่นี่หมื่นหนึ่งเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
เอานี่ได้สองหมื่นนี่ กักกักหาซี่สองหมื่นเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยเอา
เกือบเป็นเกือบเมื่อยอีกดิ
สองหมื่น ถูกต้องเนาะ
เกือบเมื่อยอีก
อ่าสี่กับสามแล้วหก
เกือบเป็นหกสี่สาม
<laughs> ทั้งหมดห้ามาเลย
อ๋อถ้าหกข่อยสิเสียหกสูงไง
ก็จะ
ว่าเต็มเครื่องแล้วห้องคอยหกสี่สามอ่ะสี่กับสามแล้วคอย
เออ
เจ๊
รุ่นตัวเดียว
เจ๊ก็จะเจ็บด้วย
เกือบเมื่อยอีกไหม
ถ้ามีรุ่นหา <laughs> มันอยากเสียหกตัว
เกือบเมื่อย
เอ้าไปเย้าบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
เจนี่อยู่บ่ขึ้นไปเจนี่
เมื่อยเลยเนาะสิแจงนะแห้งเมื่อย
ปวดเอวนางโดนปวดฮะ
นั่ง ดู
เพิ่นเริ่มสิกลับมาคืออยู่สี่อีกละ <coughs> ข่อยเบิ่งละ
สิบห้าสิบหก
อ่ะเต็งห้ามาเต็งสามหาสองมาใส่สี่สามเพิ่นเริ่มเริ่มสิกลับมาอยู่สี่กับสามอีกแล้วตาเนี่ยเอาเปิด <laughs> ออกมาสองสามสี่เด้อ
เอาไปกองอยู่ทางนั้นหมดเลยว่ะ
บันเทิงศิลป์พัฒนาได้กันสองสามสี่อะ
สี่
บันเทิงศิลป์พัฒนา
เอียวเอียว
โอ้
เรียบร้อย บอกแล้ว
เอ
ย
ว่ากลับมาอยู่สี่อีก
้ย
<laughs> ข่อยได้ผู้เดียว
ไม่ได้รับประทานเลย
เฮ้ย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 
ไม่ได้รับประทาน
ได้ผู้เดียว
หนึ่ง
อุ้ย
เอาไป
ใครอยู่
สอง
ติงสองหมื่น
บ่ซีสองดอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
วันนี้นะ นั่นเดียว
ถ้าออกอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกก็ไม่ได้เล่นหรอกไอ้ซีซีเอียวเอียวเลย
ออกอย่างนี้ก็สบายใจดี
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่สิบห้า
สิบใบนะจ๊ะ
ระบมช้ำ
หกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
เป็นดวงให้มีแห้งแนวไหนคือเป็นดวงให้เก็บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คนที่เคยนวดประจำเขาก็ไม่อยู่เยอะอันนั้นจะไม่เจ็บเลย
สองสามสี่ เก้าสิบเนาะ
สี่หมื่นบ่
มือหนัก
อืม
จ่ายเท่าไหร่เนี่ย
สี่หมื่น
โอเค
อันนี้เจ็บอะตรงไหนที่เขานวดนี่คือเจ็บหมด
มือหนัก
มันติแขนคนบางคนบอกพี่ดูมันบ่เห็นเจ้าผู้ใดว่าหนวดดี
ของงามเด้อก่อนตา
ผู้เฒ่าอยู่หนวดบ่ดี ไปมาแล้วเบิดสี่ร้อย
อืม
ห้าร้อยมันสี่ร้อย
นู่นหนีไปบวชอยู่ไหนวะเชียงใหม่
นี่ไปบวช
อันไหนจะกลับบวชชีวันไหนจะกลับมาไม่รู้
โอ้ย หาสามสองข่อยลงเต็มเครื่องเลยตามัน
คือบ่รู้มา
เจ้าฟ้าวเปิดโพด
เดี๋ยวฝากเปิดตัวบ่บ่บ่ทันให้คนบ่ทันให้แทะข้อยก็เปิด อืมเปิดเปิด
อุ้ยตื่น
มันลอยบ่
อืม
หกสาม
หกสองเอียว
หกสองเอี้ยวเอามาหาสองมา
เอาเข้าห้องบ่ได้เข้าห้องสิมาเปิดใจจังเข้าได้ซะ
เอาบ่
จะไปเอาแล้ว
เบิ่งเด้อ
เขาบอกให้หมายความว่าเปิดไปให้แล้ว เปิดแล้วก็ปิดไว้ซื่อ
อืม
ๆบอกแม่บ้าน
โอ้ย
ขอบพระคุณนะคะที่ไม่ห่วงฉันไม่เหนื่อยเอาไป
ยัง
หืม
โอเค
เจ๊ตัว
มานี่
ของข่อยลงสองหมื่นนี่
อืม
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นบ่
อืม
แม่นจ้ะ
เขาสิมาส่งนะก็ยังบ่ได้สั่ง
บ่รับ
บ่ทันนะ
ตัดก่อนเดี๋ยวมันก็โทรมาอีกถ้ามันมาส่งของ
ก็ยังบ่ได้สั่งหยังว่ะบ่รับดอกบ่ได้สั่งหยัง
รัดเปลี่ยนเอิดเติด
ไม่ได้สั่ง ฉันไม่ได้สั่งของฉันไม่รับ ไม่รับฝาก
จีน่ะ
โอ
สียำได้เปิดเราเด้อเจ๊เด้อ
้ เจ้าอย่าเผาทวง
มาแล้วก็ว่าสิทวงอยู่
ถือเต็มข่อยเด้บ่หั่นน่ะสองสามสี่อะเต็มคักแล้ว
มันเป็นนี่แหละ
เปิดสุดท้ายเจ๊เสียเป็นหลายเลย
ไปดูถ่ายสิเมื่อนอนเลยไปละแทงเอาเลยเสียมันออกชีวิต
แลกแบงค์ร้อย
บ่บ่
ข่อยบ่อยากได้เลยตอนนี้
เสียเงินเป็นด่านนะมาเสียเบิ่งด้วย
เอาข่อยบ่อยากได้เนาะ
แต่ก็เรื่องของเจ้าของบ่แทงเขา
ข่อยสิเมื่อล่ะ
คอยบ่แดก
อืมห้าสองห้าสาม
ถ้ามันถ้ามันอันบ่ได้สร้างของโทรมาแสดงว่าไม่ใช่
อืม
เพราะว่าบ่ได้สร้างหยัง
แต่สุดท้ายเราเราต้อง save save ตังค์หน่อย
เต็งห้าอันนั้นอิหยังอ่ะ
กักหกสี่ละบ้าแนวนี้
เก้าหกสี่บ่ข่อยก็เห็นทิมคอรออยู่
ไปลงผิดหมองเลยวะ
ข่อยก็นึกว่าแต่เจ้าเต็งสี่
อ๋อติงสี่หรือติงหกวะเต้
อืม
มันไม่ชัดเจนนั่น
เต็งสองสามสองข่อยสิเสียเงินซะบ่ตาเนี่ยเบิ่งกันนะตึกตึกตึกหกห้าหกสี่หกสองอยู่ต่ำสาม
เจ๊หกห้าหกสี่หกสองอยู่ต่ำสาม
หกห้าหกสี่หกสองสามสามหกห้าหก
แม่น
ถั่วต้วม
สี่ สองสามสามสี่ห้าหก
สี่มาอีหลีวะ
หก
ห้ามาอีหลีวะ
หก
หกมาไหม
ห้าสี่สองเอาละ
ได้ห้าสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกห้า
ยัง
หกห้าหกสี่
มาถือจานเดี๋ยวมึงกินโหลด
ใบเดียว
ห้าสองใบหนึ่ง
สองใบเดียว อันนี้ก็ไม่ถูกใช่ไหม
เออ
อืม
กินหมด
อันนี้ก็ไม่ถูก
เออสองใบของเขา
เออห้าสอง
สองใบเลยค่ะ
จะมาเอาใบอีก
ห้าสองกับสองห้ามันตัวเดียวกันนะ
หกห้า
เอาละถือของข่อยเดี๋ยวว่าเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กาข่อยจะเอาไปใส่ใส่
ฮะ
เจ็ดแปดเก้า
กาข่อยไปจะเอาไปใส่
นี่ดิ
สิบ
อ๋อ
อืม
ในเงินเมือง
คนละสองหมื่น
ใช่แล้วจ้า
คนละสองหมื่น
เออสองสองหมื่นนี้แล้วข่อย
เอาขึ้นไปเลยเออเก้าหกสี่นะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ถ้ากาใส่สิบเอ็ดไฮโล
เพิ่นเขย่าดีเด้
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกสิบเอ็ด
โอ้ยยุง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันสิเอาสิบเอ็ดมากินข่อยตาสุดท้ายข่อย
เสียตลอดเลย
จบ
ฉลาดกว่า